คุณผู้ชมครับชอบทานอาหารทะเลกันหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาหมึก
อ
อืม
ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะ
า
ค่ะ
ว่าเขาบอกว่าต้องระวังสารฟอร์มาลีนเราเคยได้ยินกันอยู่แล้วสารฟอร์มาลีนที่
ใช่ใช่
บางคนบางครั้ง
แช่
อ่า
อยู่ไหนนะหาไม่เจอ
อ่ะอยู่นี่อยู่นี่อ่ะ
เดี๋ยวอันนั้นโอเค
อันนี้
ยืมไหมคะ
ส่องทั่วไทยไปกับใบตองจะบ้านะของคุณอันนี้ของผมอยู่นี่ผมเจอแล้ว นี่เดี๋ยวจะไปติดตามกันเพราะว่ามาฝากเตือนเรื่องของการทานปลาหมึกนะครับติดตามเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า คุณผู้ชมฮะที่เห็นอยู่นี่
อืม
ว้าวปลาหมึก
ปลาหมึกสาย
อุ้ยน่าทานจังเลยอ่ะ
มันเป็นหมึกตัวกลมๆแบบนี้หัวมันจะคล้ายๆลูกโป่งมีหนวด8เส้นคือเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นที่นิยมมากๆนะครับเอาไปลวกสุกจิ้มน้ำจิ้ม
อืม ค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ด
เออ
เผ็ดๆเปรี้ยวๆอุ้ยทำกะเพราก็น่าอร่อยนะ
หรือผัดซอสเผ็ดเกาหลี จริงๆครับแต่ไปทานต้องระวังนะครับ ต้องระวังสารฟอร์มาลดีไฮด์ก็คือสารละลายฟอร์มาลีนนี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่คนทั่วไปเขารู้จักกันดีก็คือน้ำยาดองศพ
อืม
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ศพเน่าเปื่อยฟังแล้วน่ากลัวไหม
น่ากลัว
จริงน่ากลัว
คือคุณสมบัติของมันนะฮะที่เป็นแบบนี้ก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าบางคนนะผมบอกบางคนนะแอบนำมาใส่หรือใช้แช่อาหารซึ่ง มันผิดกฎหมายอย่างชัดเจน
ค่ะ
กฎหมายไทยเขาไม่อนุญาตให้เอามาใช้กับอาหารแบบนี้นะครับคือ มันเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคคือทานไปเยอะๆนะ
เขาต้องล้างด้วยน้ำทะเลใช่ไหมพี่
เกิดเป็นพิษเฉียบพลันทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อตาจมูกและทางเดินอาหารทางเดินหายใจ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าได้รับปริมาณที่เข้มข้นสูงเกิน100มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมอาจจะทำให้หมดสติและเสียชีวิตได้
โอ้ย
แต่ถ้าได้รับปริมาณน้อยแล้วเป็นไง
ไงอ่ะ
น้อยแต่สะสมไง
ค่ะ
เป็นระยะเวลาที่ยาวนานอาจทำให้เกิดอาการพิษเรื้อรังส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆของร่างกายและอาจจะทำให้เกิด
ก็
มะเร็งได้
อื้อฮือ
โอ้ยน่ากลัว
น่ากลัวอยู่เนาะทางสถาบันอาหารครับเขาได้สุ่มหมึกสายสดจำนวน5ตัวอย่างจาก4ย่านการค้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเอามาทำไมมาวิเคราะห์สารฟอร์มาลดีไฮด์ปนเปื้อนผลปรากฏว่าพบนะครับพบสารฟอร์มาลดีไฮด์ในหมึกสายสดถึง2ตัวอย่างจากทั้งหมด5ตัวอย่าง
โอ้
เอางี้ละกันหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้คืออยากจะทานอยากกินดู
ค่ะ
ทำไงทำไง
เอางี้ วิธีการเลือกนะครับ ไม่ควรเลือกซื้อหมึกสายสดที่เนื้อแข็งบางส่วนหรือ
อืม
มันเปื่อยยุ่ยบางส่วนหรือมันสดผิดปกติ
อืม
ลองดูไหมเวลาจะซื้อ
ดมได้ไหม
ดมครับลองดมถ้าเกิดแสบจมูกเฮ้ย
ค่ะ อ๋อ
สันนิษฐานเลยว่าอาจจะมีสารอะไรแบบนี้
แล้วถ้าเราไม่ได้กลิ่นอะไรเลยแปลว่า
ก็
โควิดอะค่ะ
ต้องไป ถ้าไม่ได้กินจะเป็นโควิดจะบ้าหรือไม่เกี่ยวงี้คือก่อนมาปรุงเอาไปแช่สารละลายด่างทับทิมเจือจางซะก่อน
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
ทำความสะอาดให้ดี
อืมอืม
นะแล้วค่อยเอามาทานกันนะครับ
ค่ะ
อ่าเป็นห่วงเป็นใย
อืม ดีมากข้อมูลดีๆจากคุณขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ